ขอเจริญพรวันนี้ก็เป็นประเพณีบุญข้าวสาก ของวัดศรีมณีธรรมบ้านรัตนะรัตนวดี ตำบลนนทองอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งตอนนี้ก็ทางคณะญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญ เดือนสิบหรือว่าบุญข้าวสากตามประเพณีฮีตสิบสองคลองสิบสี่ของชาวอีสาน ชาวบ้านรัตนะก็ได้มาทำทุกๆปี ตอนนี้ทางทายกก็กำลัง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เพื่อที่จะทำพิธีสืบไป อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมของชาวบ้านรัตนะรัตนวดี ก็จะมีการทำบุญ ข้าวสากหรือว่าข้าวกยาสาก ตามประเพณีทุกๆปี อันนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นตรงกับวันที่
อิมินาสกา
สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ วาย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็น ห่อข้าวสาก ที่ชาวบ้านได้นำมาเพื่อที่จะทำพิธี ตามความเชื่อของชาวอีสานที่ทำบุญไปให้กับเหล่าญาติผู้ล่วงลับดับไป ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาครูบาอาจารย์หรือว่าผู้มีบุญคุณทั้งหลายที่ได้ล่วงลับดับขันไปวันนี้ลูกหลานก็ได้มาทำบุญเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนนี้ไปถึงผู้ที่ตายไป ไปให้กับดวงวิญญาณตามความเชื่อ ฉะนั้นญาติโยมก็พยายามดูเพื่อที่จะให้เข้าใจถึงจุดในการที่จะทำจิตใจของตนนั้นให้เป็นบุญเป็นกุศล ซึ่งในความจริงแล้วพวกเราทั้งหลายได้มาทำบุญในวันนี้ ก็เชื่อว่า ในความเชื่อของเรา ได้ทำในจุดตรงนี้แล้ว ความปิติยินดีความอิ่มใจก็จะเกิดขึ้นในใจของพวกเราทุกท่าน ตามความเชื่อ นี่แหละเป็นบุญที่พวกท่านทั้งหลายนั้นได้รับ ฉะนั้นตามความเชื่อในโบราณกาลหรือว่าตามหลักทางพุทธศาสนาพวกเราก็ ให้ยึดถือหลักปฏิบัติยึดถือในความยึดมั่น ระลึกนึกถึงบุญคุณหรือว่าความกตัญญูกตเวทีนั่นเอง ก็ขอเจริญพรสำหรับวันนี้ เราก็จะได้ดูภาพในส่วน รวมๆของบุญข้าวสากของวัดศรีมณีธรรมบ้านรัตนะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา
สร้างให้เฮารู้จักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานรู้จักตอบบุญแทนคุณผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายผู้ที่ให้กำเนิดผู้ที่เลี้ยงดูมาดูแลเฮามา ก็ถือว่า บ้านเฮาอยู่ส่วนมากทั้งบ้านเราเฮาทั้งอีสานเฮา สิเฮ็ดแม่ที่บ้าน เป็นเป็นธรรมเนียมแล้วเป็นที่ว่ายึดถือแนวใดที่มันดีประเพณีเก่าๆที่ผู้เฒ่า เพิ่น ได้พาเขาเฮ็ดเขาทำมา ลูกหลานเกิดได้ในรุ่น เพิ่งไว้ เอาเป็นตัวอย่างถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมที่ดีที่ถูกต้องนี่สิบสองข้อสิบสี่แต่ละบุญแต่ละเดือนมันก็สิคอย เพียงแต่ว่าคือ สติปัญญาอย่างของมันมันมันบ่ทันได้ นั่นซื่อๆชาติแต่ก่อนมันอาจจะเป็นคนเป็นลูกเป็นเต้าเป็นพี่เป็นน้องเขาคือเก่า วนไปเวียนมาเวียนมาเวียนไป แต่ละภพแต่ละชาติ เพราะพุทธเจ้าเพิ่นบอกให้เชื่อกรรม กรรม กรรมดีก็ได้ดีกรรมชั่วก็ได้ชั่วแต่หาละเทียสู้มือนี่ครับ คนเฮ็ดนี่ถือว่า ก็คือเห็นดีอยู่มันคืออะไรอย่างเทียคือบ่ถือเลขถืออย่างมันบ่จักเทีย บุญก็คือเฮ็ดอยู่ได้ มันบ่ทันได้ตอบสนองเขาบ่รู้จักว่าแต่กี้แต่ก่อนแต่กี้เขา ชาติแต่ก่อนเขาได้เฮ็ดไว้บ่ชาติแต่ก่อนเขาได้สร้างไว้บ่เขาบ่รู้ เกิดมาชาตินี้เฮ็ดดีเบิดไปกัน เฮ็ดดีตลอดแต่ว่ากับปานใดมันสิถือเลข ถือรางวัลที่หนึ่งน้ำเขาจังซี่ มันมีข้อมูลมันมีอย่างมาแต่ศาสตร์ก่อนแต่ปางก่อน หาเรื่องที่จะตอบสนองในชาตินี้ก็มี บุญกรรม ทำไปคืออายัมปทันตา ยอดปรารถนาเกิดชาติหน้าได้เกิดเป็นคนแน่นอนว่าถ้าถือศีลห้าก็จะก็ต้องไปห่วงเลยว่าเจ้าของถือมัน นั่นคือ จะเกิดเป็นมนุษย์อีกคือเก่า ถ้าผู้ใด รักษาศีลแปด
วันนี้วัดศรีมณีธรรม
ศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
บุญข้าวสาก
สูงขึ้นไปก็คอยไต่เต่าไต่ลำดับไปอยู่ ตามนั้น ถ้าผู้ใดขาดศีลบ่มีศีล ก็แน่ๆก็คือ เป็น สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเปรต อสุรกายไปอย่างนั้น ภูมิ สามสิบเอ็ดภูมิสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน อยู่ใน นี่ถือว่าถือว่าเขาสิเกิดอยู่ในภูมิภูมิพวกนี้สามทั้งสามสิบเอ็ดภูมิเนี่ย แต่ส่วนมากก็ที่อยู่อยู่อยู่ในในเป็นมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน สังเกตว่าหมูหมาเป็ดไก่ที่เขาเลี้ยงไว้ เขาเขากินมันตลอดเลยมันไม่เป็นเอาคนคนกินมันมันกินคนเลยแหละวนไปวนมาเวียนมาเวียนไปอย่างนี้ สังเกตดีๆแล้ว สัตว์มือที่เขาบ่เคยฆ่าบ่เคยแกงบ่เคยกินมันก็บ่มาใกล้เขาหรอก หมูหมาเป็ดไก่ หาเรื่องเถื่อ นั่งเบิ่งมันก็ทั้งเถื่อมันก็หูจักควบอยู่เด้ หูจักควบ เขาบอก
ในช่วงสุดท้ายก็ขอลาญาติโยม กับคลิปใหม่ๆโปรดกดติดตาม ในช่องของพระครูบ้านนอกชาแนล